สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้สิมาก้อยพี่น้องครับ ก้อยส้มพี่น้อง ก้อยตั้งแต่ขมหลาย นี่ หางมดแดงจ่ากวาง <laughs> เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ มายับไปใกล้ๆ พี่น้องมาเบิ่งนำกัน <laughs> ก้อยเนื้อใส่มดแดง เอา อู้ ไข่ มีฮอดไข่พี่น้องเลย อู้ ไข่ มีฮอดไข่วะ เอ้ย <laughs> ก้อยเนื้อใส่มดแดง มีฮอดไข่ กูด่ะ อู้ เออ เอาอีกหางหนึ่งพี่น้อง มา ยับมา อู้ มันเป็นช่วงเพิ่นที่ไหนพี่น้อง เอา เบิ่ง เออ <laughs> เอา คักกันละ เออ มีไข่มดแดงพร้อมพี่น้องครับ ไปปรุงพี่น้อง เอาพี่น้องครับ ใส่มดแดงแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ที่แรกจังสีแดงๆ กันนี่เป็นซีดเลย ก้อยใส่มดแดง คือก้อยปลาเนี่ยแหละพี่น้อง เอาข้าวคั่วใส่ ข้าวคั่วใส่ <laughs> โอ้ เบิดพอดี <laughs> เบิดพอดี เอาพริกป่น รอบนี้ขอเป็นส้มเด้อครับ บ่ขม ผงนัว <laughs> เอาผงนัวขาดบ่ได้พี่น้อง ผงนัวแล้วก็น้ำปลาสักนิดนึง อื้อหือ จ่ากวางเขาก็เฮ็ดเทื่อแรกนะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลนั่น มดแดงออกไข่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย ก้อยเนื้อใส่มดแดงบัดนี้ ครับ พูดอะ อื้อหือ เอาผักใส่บัดนี้ ปรุงเลง เออ เอาบัดนี้ ซิมพี่น้องครับ อื้อหือ พี่น้องครับ ส้มดีครับขนาด ส้มฮอดมดแดง ได้กลิ่นหอมข้าวคั่วครับ มาพี่น้องครับ แล้วละบาดนี้ <laughs> ก้อยเนื้อใส่มดแดง จ่ากวางเขาก็เฮ็ดเทื่อแรก เบิ่ง โอ้โห เจอไปสองหางสุดส้มเลยพี่น้องครับ ส้มแบบสุดซอย <laughs> ส้มตาปิดเพิ่นว่า เอา พอ เอาซ้ำเจ้าของกินเบิด นี่ นี่ มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ ก้อยเนื้อใส่มดแดง <laughs> นั่นน่ะ ช่วงนี้มดแดงกำลังออกไข่พี่น้อง ฮังน้อยฮังใหญ่นี่มีไข่เบิด ผมได้ใจครับ ต่อไปแบบจุ่มฝรั่งข้างใน พี่น้อง เป็นยอดกรอบ มดแดง โอ้ <laughs> ยังกัดบ่เซา เอาพี่น้องครับ เทื่อแรกนะครับ ที่จ่ากวางลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เห็นตั้งแต่ก้อยปลาใส่มดแดง พี่น้อง รอบนี้จ่ากวางก็เลยเอาเนื้อนะครับ มาก้อยใส่มดแดงลองเบิ่งนะครับ เป็นเมนูที่ต้องบอกว่าส้มตั้งแต่คำแรกจนฮอดคำสุดท้ายพี่น้องครับ ใส่เกินมาตรฐาน ธรรมดาต้องสักฮังหนึ่งพอดีพี่น้อง จ่ากวางเห็นฮังใหญ่สองฮังติดกัน ก็เลยใส่ไปสองฮัง สรุปแล้วว่าส้มจนตาปิดพี่น้องครับ เอาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ สรุปแล้วก็ยังกินได้แล้วก็แซ่บคือเก่านะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ติดตามรับชมคลิปจ่ากวางทุกๆ มื้อ กดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ